สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เอ้ย <laughs> พูดผิดค่ะ <laughs> รู้ว่ามันได้ยินหรือเปล่านะคะ มาดู มา มา มาลองฟังดูว่ามันจะได้ยินไหม มันจะได้ยินไหม ตอนที่ครูพูดแล้วก็ เพลง ถ้าเกิดว่ามันได้ยิน มันจะได้ยินขนาดไหน เอ้า มันมานี่ได้ด้วยเหรอ โอ้ my god อ้อ เออ สุดยอด